ん？クレイと遊んでくれるの？なら、見張りは頼んだよ。ジン団長が来たら教えてね。出発！
สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ผม T.Monster Tvคุงนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการแนะนำตัวละครแบบสั้นๆนะครับผมโดยใช้ประสบการณ์ผมแนะนำตัวละครให้ทุกคนนะครับ โดยใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีนะครับ วันนี้เป็นคิวของน้อง Klee นะครับ ซึ่งจะมาใน patch 2.8 นะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับ น้อง Klee เป็นตัวละครที่โจมตีช้ามากเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถโจมตีได้แบบหลายจังหวะนะครับ นี่เราต้อง cancel animation ด้วยนะ เวลาโจมตีนะโจมตีประมาณ2ครั้งครับ ถ้าเกิดเราโจมตี3ครั้งมันจะช้าแบบนี้นะครับผม ซึ่ง movement ของน้องช้ามากเลยนะ แนะนำให้เรา cancel animation นะครับนะอย่างนี้นะครับ หรือไม่งั้นก็กดโจมตีเดินเดินหน้าโจมตีทีละครั้งนะครับ แบบนี้จะดีกว่านะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่แบบเล่นยากนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครแบบชอบเล่นก็เล่นได้นะ เพราะว่าเป็นตัว damage แรงเหมือนกันนะครับ น้องเป็น DPS ที่แบบโอ้ damage หมื่นสองหมื่นเลยนะครับ บางทีนะ บางทีเราก็ต้องสลับชาร์จโจมตีบ้างนะครับ น้องนี่เป็นตัวที่ ต้องใช้ combo นิดนึงนะครับ ตัวที่เล่นไม่ค่อยยากนะครับ แต่แบบมันจะยุ่งยากตรงใช้ combo นิดนึงครับ ต้องสลับชาร์จโจมตีหรือว่า cancel animation นะครับ ใครที่อยากลองใช้น้องก็เวลาเขาเปิดให้ทดสอบก็ลองไปทดสอบดูนะว่าเราเข้ามือหรือเปล่านะครับ หัวข้อต่อมาเราจะมาเปรียบเทียบกับหยานเฟยนะว่าหยานเฟยเขาเป็นตัวตีแบบเร็วเท่าๆน้อง Klee นะหยานเฟย C6 กับน้อง Klee C0 นี่ก็พอๆกันเลยนะครับ แต่จะมีภาษีดีกว่าก็ตรงที่แบบนางเป็น4ดาวนะครับ เราสามารถเปิดนางได้แบบ C6 ได้เลยนะครับ damage พอๆกับน้อง Klee เลยนะครับผมว่า ดูนะครับโจมตีแบบระยะไกลกว่านะแถม การโจมตีของหยานเฟยนี่สามารถชิ่งหาศัตรูได้ด้วยนะครับ แล้วก็2ตัวนี้เล่นไม่แตกต่างนะครับ เล่นโจมตีปกติแล้วก็ชาร์จโจมตีนะครับผมนะ หยานเฟยนี่ C6 นี่คือแบบก็แรงพอๆน้อง Klee เลยนะครับผม ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องว่าเราควรจะเปิดน้องดีไหมครับ สำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบอยากได้น้องนี่ผมก็แนะนำให้เปิดนะเพราะน้องก็เป็น DPS ที่แบบเล่น ได้แบบโอเคนะครับ ไม่ได้แย่นะครับ แถมแต่หลังๆนี้ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นน้อง Klee เท่าไหร่นะ <laughs> เหมือนน้องก็จะตก meta ไปนิดนึง แต่ก็เล่นได้นะครับ เพราะว่า damage ก็ยังแรงอยู่นะครับลง Abyss ก็พอได้แต่แบบมันยังไม่เท่าตัวใหม่ๆครับนะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบรักน้องจริงก็แนะนำให้เปิดเลยครับ ผมนี่คนหนึ่งก็เปิดไป C2 แล้วนะ <laughs> คิดดูสิครับว่าผมเปิดไป C2 แล้วผมรักน้องขนาดไหนครับ ตอนนั้นก็แบบโอ้โหคลั่งน้องมากเลยก็เลยเปิดไป C2 เลยนะประเด็น แถมน้องก็ มี <laughs> น้องเป็นใบ cover 4แฉกนะครับ เพิ่มโอกาสในการเปิดกาชาด้วยนะครับผม <laughs> นะใครอยากได้น้องมาเสริมดวงก็เปิดได้ครับผม สำหรับใครที่อยากได้น้องก็เปิดได้นะครับ น้องไม่ได้แย่นะ ก็น้องยังเล่นได้อยู่นะครับ แต่หลังๆนี่ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ เอาน้องมาเปิดแค่กาชานะครับ น้องเสริมดวงได้นะฮะ ลองไปดูคลิปการเปิดกาชายี่หลานของผมนะครับ ว่าน้องเสริมดวงให้ผมได้ขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ See you ครับ bye จ้า ไปแล้ว
今日ね、
เจอกันคลิปหน้าครับ
クレイ変わった模様のトカゲを捕まえたんだ。見たことない模様だから見てみる？